วันที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา พันเอกสุรพงษ์ ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นประธานในพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยราษฎร จึงได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้จัดตั้งศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ทนทานต่อโรค และสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ พระราชทานให้ประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติ และมอบให้กับโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย จำนวน 289 โรงเรียน โดยมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ กำกับดูแลและควบคุมการผลิต ในวันนี้ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน มอบให้กับโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ในพื้นที่รับผิดชอบ ได้แก่โรงเรียนพระเทพญาณวิศิษฏ์อุดมวิทย์ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู ผู้แทนนักเรียน และปลัดอำเภอห้วยผึ้ง เป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปขยายผลต่อในชุมชน โดยมีพันตำรวจเอกอลงกรณ์ ชุ่มวงศ์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยผึ้ง ร่วมเป็นเกียรติในพิธี พร้อมนำตำรวจจิตอาสาร่วมกิจกรรม ในการนี้เจ้าหน้าที่จากโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ 23 ลงพื้นที่แนะนำการเพาะเมล็ด การบ่มเมล็ด การเตรียมดินปลูก และได้มอบต้นพันธุ์พืชที่มีคุณภาพที่ดี เพาะจากเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ได้แก่ถั่วฝักยาวสิรินธรเบอร์ 1 คะน้า กะเพราเขียว กวางตุ้ง บวบหอม พริกขี้หนูหัวเรือ ไว้ให้โรงเรียน พร้อมแจกจ่ายไปยังครอบครัวของนักเรียนและชุมชน เพื่อขยายผลโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ส่งเสริมให้นักเรียนได้ปลูกผักไว้รับประทานในครัวเรือน ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่โรงเรือนเพาะปลูก ร่วมกับปลูกถั่วฝักยาวสิรินธรเบอร์ 1 และผักคะน้า พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการทำปศุสัตว์ และให้คำแนะนำแก่โรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน